เจ้าสิพาข้อยกินแต่เหล้า เฮากินกับส้มผักบ่แม่น ข้อยสิพาไปลักไก่
อ๋อ เพิ่นนอนนาเด้
ไก่ผู้ใหญ่เมา
หั่นล่ะ เพิ่นนอนอยู่นา
นอนก็ซ่าง เถียงนาลกไก่ ไปเนาะ
สิบ่ได้ยินบ่
โอ้ย บ่ได้ยิน
ไก่ฮ้องเลย
บ่ดังดอก
บ่ ว่าซั่นบ่ เอาส้มผักนี่ล่ะ
สิพาข้อยกินแต่ส้มผักเนี่ย ลักไก่มื้อแลง
บ่
เป็นไก่กอกลอกเฮามื้อแลง
หาเพิ่นจับได้แล้วอยู่เพิ่น
ว้าย บ่ได้แล้ว ผู้ใหญ่บ้านกับข่อยเป็นเสี่ยวกัน
เนี่ย ผู้ใหญ่บ้านบ้านหมู่หนึ่งบ่ ไปเสี่ยวกันกับเจ้าติ
แม่น
ว่าซั่นบ่ป้า
แต่ว่าอย่าไปหมู่ 11 เด้ เขาจะเป็นพี่น้องกันกับผู้ใหญ่เมา
แต่ว่ามื้อนี้เฮากินส้มผักแป้นก่อน
มื้อแลงพาไปลักไก่
ไปลักไก่
ไปลักไก่เฮามื้อแลง มีแผนแล้ว ลักไก่เฮามื้อแลง กินเหรอครับ
ยังอ่ะ ยังอ่ะ
ได้เวลาแล้ว
ไปลักไก่บ่
ไปลักไก่
Oh my God
ไป ไป เอาหม้อไฟก่อน
หม้อ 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 ไปแล้วหม้อ
ไปลักไก่เขา
มันอยู่อยู่บ่
บ่อยู่ก็ซ่าง ไปลักตัวนี้ ไปตัวนี้ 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 ไป
ขับรถได้บ่ล่ะ
หมู่ที่ถ่ายได้ ได้ ได้
ขับรถได้อยู่
เพื่อนเห็นเด้อ เอาหม้อไฟก่อนนะ ไป ไป จะไปแล้วนี่ ที่รถอะ เรียบสตาร์ทแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว ไปเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเด้อ ลูกพี่ไปเบิ่งหนทางก่อน
นั่น ก็สิเบิ่งหนทางไว้ ลูกพี่ไป เอาหม้อโคมบ่ หม้อโคมบ่ เอาบ่ ฮะ เพิ่นอยู่อยู่ดิ ฮะ บ่มีบ่ โอเค โอเค เบิ่ง ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ได้แล้ว ใช่
Oh my God!
Oh my gosh!
កូនអើយ អៀលស្រកអៀលស្រែណគីខ្លះ កូនអើយណា អៀលស្រកអៀលស្រែ គីខ្លះណា ម៉ែនេះមិនហ៊ានដាស់ត្រណោះណអាណិត
มาส่องไฟใส่มัน เอาตัวใดเฮา เอาตัวใด นั่น เอาตัวใด เอาตัวใด บอก จะได้บ่ จะได้บ่ เอา มันคือนั่นหรอ